สวัสดีค่ะ แบ่งปันพระวจนะวันนี้นะคะที่คริสตจักรสอนเรื่องตอบสนองอย่างไรเมื่อเราถูกข่มเหง หนึ่ง ยกพระวจนะขึ้นมาดำเนินชีวิต สอง เปรมปรีและชื่นชมยินดี สาม เกลียดความเท็จและรักความจริง สี่ สรรเสริญตลอดทั้งวัน ถ้าพระคัมภีร์สั่งเราว่าให้ยกโทษ เจ็ดสิบ ครั้งคูณ เจ็ดสิบ ก็ให้เราสรรเสริญ เจ็ดสิบ คูณ เจ็ดสิบ ได้ด้วยนะคะ ความหมายก็คือสรรเสริญตลอดทั้งวัน เปาโลและศิลาสนะคะ เมื่ออยู่ในคุกตอนที่ไปประกาศแล้วก็ถูกข่มเหง ถูกจับไปติดคุก ก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรใคร ไม่ได้ต่อต้านอะไรใครนะคะ ก็ร้องเพลงนมัสการสรรเสริญ แล้วพระเจ้าก็ให้ประตูคุกเปิด แล้วก็ออกมาได้ นายคุกกลัวตัวสั่นเลย แล้วบอกว่าทำอย่างไรเราจะได้รับความรอด เปาโลก็บอกว่าให้เชื่อในองค์พระเยซู แล้วก็พานายคุกรับความรอดและครอบครัวของเขาด้วยนะคะ ประตูคุกเนี่ยเปิดพ้นจากพันธนาการ ครอบครัวของนายคุกก็ได้รับเชื่อ และเมื่อเรารักพระวจนะรักพระธรรมนะคะ เราจะมีสันติสุขและมีสันติภาพ ไม่มีสิ่งใดไม่มีอะไรนะคะ จะทำให้เราสะดุดได้ เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสองเท้า ไม่มีอะไรจะทำให้เราสะดุดนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอการข่มเหง ก็ไม่สามารถทำให้เราสะดุดได้ เราจะเดินไปต่อด้วยความรักค่ะ คนที่เดินอยู่ในความสว่างนะคะ ก็ไม่สะดุดเพราะว่าอยู่ในความมืด แต่คนที่อยู่ในความมืดนะคะ แม้ว่าเขาจะอยู่สี่แยก เที่ยงเที่ยงเลย แดดร้อนๆเลย เขาก็จะเหมือนกับอยู่ในความมืดนะคะ ผลประโยชน์ของการเดินในถ้อยคำในพระวจนะก็คือมีสันติสุข มีสันติภาพ ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อแปดบอกว่าที่เขาสะดุดนั้น เพราะเขาไม่เชื่อฟังพระวจนะ คนที่สะดุดพระเยซูก็มีนะคะ ทำไมถึงสะดุดคะ เพราะว่าพระเยซูเนี่ยทำตามถ้อยคำแล้วเขาก็เลยโกรธพระองค์ ส่วนตัวของเราเองนะคะ ไม่ต้องทำให้คนอื่นสะดุดด้วย อย่างเช่นดานะคะ ตัวดาเนี่ยเคยเชื่อพระเจ้าใหม่ๆ แล้วก็มีพี่รุ่นพี่คนหนึ่งกินเลือดนะคะ ดาโมโหเขามากเลย แบบตอนนั้นดาก็ไม่เข้าใจ ในพระธรรมโรมบทที่สี่ข้อบทที่แปดข้อสิบสี่นะคะ ก็บอกเราว่า ใครกินได้ก็กินไปเลือด ใครกินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ คือใครจะยังไงก็อยู่ที่ความเชื่อของเขากับพระเจ้า บางคนก็บอกว่าพระเจ้าใหญ่กินได้ทุกอย่าง บางคนก็บอกว่าของเซ่นไหว้รูปเคารพแล้ว ผีผีกินแล้วไม่กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามันทำให้ใครสะดุดอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าจะไม่กินเนื้อเลย เพื่อไม่ให้เป็นที่สะดุดก็จะดีกว่านะคะ คนเราอะความเชื่อก็ไม่เหมือนกันนะคะ เราพยายามอย่าไปเอาอาหารแข็งให้ใคร เหมือนฝรั่งกินเผ็ดไม่ได้นะคะ อาจารย์บอกว่าฝรั่งกินเผ็ดไม่ได้แล้วเราก็พยายามไปบอกว่ากะเพราไก่อร่อย ไปกินแกงเผ็ดอร่อย <laughs> เขากินนะคะ เขาก็ไปโรงพยาบาล โอ้ย ไม่เคยแสบขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> ก็อย่าพยายามยัดเยียดอาหารแข็งๆหรือว่าอาหารเผ็ดๆให้กับผู้เชื่อที่ยังไม่เข้าใจอะไรนะคะ ความรักก็จะเสริมสร้าง ความรู้ก็จะทำให้เราลำพอง เดินในความสว่างนะคะ เดินในความรักก็จะไม่ทำให้สะดุดแน่นอน แล้วก็คนที่อยู่ในความรักก็จะไม่เกลียดชังพี่น้อง คนที่เกลียดชังพี่น้องก็ยังอยู่ในความมืดนะคะ แล้วคนที่อยู่ในความมืดก็ไม่รู้ว่าไปทางไหน คลำไปก็มืดไปหมดนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนไม่มีเป้าหมาย แต่คนที่อยู่ในความสว่างนะคะ เดินยังไงก็ไม่สะดุด สองหลักการที่จะทำให้เราไม่สะดุดนะคะ ก็คือหนึ่งพระวจนะ เป็นเครื่องดำเนินชีวิตของเรา สอง เดินในความรัก พระวจนะก็คือถ้อยคำของพระเจ้าจากพระคัมภีร์นะคะ คือคำพูดของพระเจ้าที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ เราเรียกว่าพระวจนะนะคะ หนุนใจนะคะว่าเมื่อเราถูกข่มเหงให้เราอธิษฐานเผื่อเขานะคะ เพราะว่าอย่างไรก็ดีพระเจ้าสั่งเราว่าให้เรารักศัตรู แล้วก็ถ้าเกิดคนนั้นเป็นพี่น้องหรือเป็นครอบครัวของเราข่มเหงเรานะคะ ให้รักเขาและอธิษฐานเผื่อเขาค่ะ พระเจ้าอวยพร